อั่น ให้อยู่เซามีแรงก็บ่เซามีแรงจักเที่ย มีแต่เฮ็ดงานกับเฮ็ดงาน สวัสดีค่ะ เจ้าคุณขอบคุณหลายๆเด้อเจ้า อั่น กินยาหลาย กินยาแก้ปวดหัวหลาย อั่น จนตาบวมตาปูดเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เลิฟซีขอบคุณหลายๆเด้อ เลิฟซีมาเป็นกำลังแรงใจให้น้องนุ่งขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศสวยงามค่ะ ให้กำลังใจนะคะ อั่น เพิ่นบ่ป่วยจักเที่ยหลายเพิ่นเป็นลมพะนะ เป็นลมเขาเลยเอาไปโรงพยาบาล เอาไปโรงพยาบาลหมอเขาตรวจแล้วบ่มีโรคหยัง บัดนี้เขาก็ให้กลับมาบ้านกินข้าวกินน้ำ แต่ว่าเลาหั้นเมื่อย มันเกิดกับโรคชราเลาเองล่ะ เลาบ่ได้เป็นโรคหยังหลาย เลาเป็นโรคชรา เลาเฒ่า อยู่เรือนเลาก็บ่อยู่ซื่อเลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ่เซาจักเที่ย บ่ บ่พักผ่อนเที่ยวไปแต่วัด เลาก็เลยมีปัญหา เทิงหลังเลาก็ก่อมนำล่ะแม่ก็ดาย ช่องเลี้ยวได้กี่เหรียญแล้ว โอ้ ช่องเลี้ยวป้าเดือนก็บ่ค่อยได้นั่นปานใด ของ ของป้าเดือนช่องเลี้ยวได้เก้าเหรียญ เก้าเหรียญกว่าแล้ว เก้าเหรียญกว่าแล้วล่ะ ยัง อั่น ยังอีกอันหนึ่งอันที่เขาว่า อั่น อั่น ห้าร้อย ห้าร้อยจั่งค่อยสิเปิดการอิหยังน้อ นั่นล่ะ มันมาได้สามร้อย สามร้อยกว่าใกล้สิพอ ใกล้สิพอ อั่น ขาดอยู่ร้อยกว่าล่ะสิพอห้าร้อยจั่งค่อยสิเปิด อั่น อั่น อิหยังอีกได้บุเขาว่าน่ะ หัวแต่ได้เก้าเหรียญกว่ากว่าหนึ่งช่องเลี้ยว ยายนั่นติได้หลาย ยาย อั่น ยายต้อมติได้ อั่น สามสิบกว่าเหรียญบ่แม่นสี่สิบเหรียญแล้วติเลาเดี๋ยวนี้ ล่าได้สิบห้าเหรียญแล้ว โอ้ ได้หลายกว่าป้าเดือนอีก ป้าเดือนยังบ่ทันได้ปานนั้นเลย ป้าเดือนบ่ได้หลายปานนั้นดอกได้เก้าเหรียญหนึ่ง ได้เก้าเหรียญหนึ่ง อั่น ดาว ดาวก็ ดาวก็บ่ค่อยได้ดอกเพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนไปโยนให้เราเนาะก็มีแต่คุณลาล่ากับผู้ใดแหน่ก็บ่หลายปานใดป้าเดือนได้เก้าเหรียญหนึ่งบ่ได้หลายปานคุณลาล่าซ้ำดอก ช่องนี้ได้เจ็ดสิบเหรียญ โอ้ เก่งกว่าป้าเดือนอยู่ช่อง ช่องนี้ป้าเดือนก็ยังบ่ทันได้พอเจ็ดสิบอยู่ช่องนี้ก็ได้ เบิ่งเด้อป้าเดือนได้ตั้งแต่เดือนนั้น เดือนเท่าใดอะ โอ้ หลายเดือนแล้วว่ะ ปีหนึ่งสิได้อยู่ดอกสองเที่ย <laughs> อ้อหัวแต่ได้เงิน YouTube สามเที่ยคันได้อีกเที่ยนี้ก็เป็นสี่เที่ยพอดี เพราะว่าช่วงหลังมันบ่ค่อยมีคนมาโยนเหรียญให้คันโยนเหรียญให้ไปไวอยู่ เราเฮ็ดแต่คลิปเอามันก็เลยช้าช่วงนี้ป้าเดือนก็บ่ค่อยได้ลงคลิปโดนหรอกลงแหน่อยู่แต่ว่าแฮ่งลงอั่นบ่ได้หลายคือเก่าลงกระจอกกระแจกพอปานนั้นล่ะบ่ได้อันนั่นลงคลิปแหน่ก็อั่นบ่ได้หลายคือเก่าแต่ก่อนยังลงมื้อละห้าเจ็ดหกคลิปเจ็ดคลิปอยู่ช่วงหลังนี่ลงน้อยคลิปยาวก็บ่ได้ลงลงแต่คลิปสั้นคลิปยาวบ่ได้ลงเลยบางบางสองอาทิตย์คืนหลังนั่นก็บ่มีเงินเติมเน็ตซั่วสิเบิกเขาได้ <laughs> ก็เลยบ่ได้ลง <laughs> หัวแต่ได้มาเติมเน็ตนี่ค่าเน็ตก็สองพันกว่า อันเลี้ยวก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดขาดๆเขินๆเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่เพราะว่าอั่นเว้าบ่อายดอก อันนั้นเงินบ่มีเติมเน็ตเป็นตาหนี้เขาหลายเลยขี้คร้านบัดนี้เลยมาเบิกเขาเติม เออ <laughs> เหนื่อยมากแม่นอยู่ <laughs> อันบ่ค่อยได้ลงคลิปญ้อนอันนี้ล่ะญ้อนเป็นโรคซับจางนี่ล่ะมีเงินอยู่แต่เงินใช้บ่ได้คือเขาว่าล่ะส่งไปทางบ้านเบิดว่าว่าสิเก็บเงินไว้เติมเน็ตลูกก็โทรมาเอาก็ได้อ้าวโอนไปให้ลูกเอาไปเอามาเลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้นั่นเลยบ่ได้เฮ็ดเน็ตเฮ็ดหยังเลยบัดนี้ก็เลยเบิกเขาใหม่เบิกเขาไปอั่นนั่นใหม่เบิกเขาไปเติมเน็ตใหม่ก็เลยได้มาเฮ็ดเน็ตนี่ล่ะ